สวัสดีครับจะวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ เปิดใช้งานเครื่องกรองน้ำระบบ อาร์ โอ นะครับ รุ่นกำลังผลิต หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตรต่อวันนะครับ เริ่มต้นนะครับก็เช็ควาล์วน้ำเข้าปั๊ม ที่ดูดจากถังเก็บน้ำข้างนอก ห้าพัน ลิตรมานะครับ เปิดวาล์วนะครับ สองตัวนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เปิดเบรกเกอร์นะครับของเครื่องกรอง อาร์ โอ นะครับ เอาเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เอาเบรกเกอร์ของ ตู้ควบคุมระบบกรองน้ำระบบ อาร์ โอ ขึ้นนะครับ สองตัวนะครับ เสร็จแล้วนะครับมาที่ สวิตช์เปิดปิด หน้าเครื่องจะมีทั้งหมดนะครับ สาม สวิตช์นะครับ ก็จะมีตัว flushing นะครับ ให้เราเปิดที่ flushing ไว้ที่ auto นะครับ แล้วก็ เปิดปั๊มน้ำดิบนะครับ ก็คือปั๊มตัวนี้นะครับ ให้ให้ปั๊มทำงานนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เปิด ปั๊มแรงดันสูงนะครับ ปั๊มแนวตั้งนะครับ เป็นสวิตช์ตัวกลางนะครับ ไปที่ auto นะครับ สามตัวนี้จะไปที่ auto ทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วเครื่องก็จะทำงานนะครับ เป็น auto นะครับ ก็จะมีไฟขึ้นนะครับ เปิดเครื่องครั้งแรกนะครับ ก็จะมีไฟ flushing ติดนะครับ ไฟสีเขียวตัวนี้ติดนะครับ แล้วก็ booster pump ก็คือหมายถึงปั๊มตัวนี้นะครับ ไฟเขียวก็จะขึ้น เสร็จแล้วปั๊ม High Pressure นะครับ ก็ จะขึ้นติดสามดวงนี้นะครับ เปิดเครื่องครั้งแรกนะครับ เครื่องจะมีการ flushing auto ก่อนให้นะครับ ก็คือมีการล้างพวกตะกอนที่อยู่ผิวหน้าของตัว membrane ให้นะครับ ให้ หกสิบ วินาทีนะครับ จะมีการ ล้าง flushing ออกไปนะครับ จะมีน้ำทิ้งไหลออกไปนะครับ ในช่วงที่เครื่องสั่งล้าง flushing นะครับ หกสิบ นาที หกสิบ วินาทีนะครับ เสร็จแล้วหน้าจอของหลอดไฟนะครับ flushing เมื่อนับครบ หกสิบ วินาทีแล้วนะครับ เครื่องจะเปลี่ยนสถานะมาเป็นกรองปกตินะครับ ก็จะมีไฟโชว์ สองดวงนะครับ ก็จะมี booster pump นะครับ ปั๊มตัวนี้ติดนะครับ แล้วก็ ปั๊มแรงดันสูงติดนะครับ น้ำดีก็จะเริ่มไหลขึ้นนะครับ ฝั่งน้ำดีน้ำน้ำดื่มนะครับ ก็จะไหลขึ้นไปที่นะครับ สิบสอง ลิตรต่อนาทีนะครับ อันนี้ก็เป็นการเปิดเครื่องนะครับ เครื่องกรองก็จะทำงานนะครับ จนจนกว่านะครับ น้ำเต็มถัง สองพัน ลิตรนี้ สองใบนะครับ ถ้าน้ำเต็มถังนะครับ ก็จะมีไฟ สีแดงขึ้นว่า full tank นะครับ อันนี้เครื่องก็จะหยุดการทำงาน นะครับ เมื่อน้ำระดับน้ำลดลงในถังเก็บน้ำดื่มลดลงนะครับ จาก ระดับบนสุดของถังน้ำนะครับ เครื่องก็ ทำงานกรองน้ำเข้าไปเติมนะครับ ตามกำลังผลิตของรุ่นนี้ก็คือประมาณ ห้าร้อยถึงแปดร้อยลิตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้คือขั้นตอนการ เปิดเครื่องนะครับ ทุกครั้งนะครับ ขอย้ำก็เวลาเปิดสวิตช์หน้าเครื่องสามตัวนี้นะครับ ให้เป็นที่ออโต้นะครับ อยู่ที่ตำแหน่งออโต้นะครับ ทั้งสามปุ่มนะครับ ก็เป็นขั้นตอนนะครับในการ เปิดใช้งานเครื่องกรองน้ำระบบ อาร์ โอ นะครับ